คนที่เกิดวันพุธคะเราจะมาดูดวงเป็นรายสัปดาห์กันนะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ วันจันทร์ที่ 16 จนถึงวันอาทิตย์ที่ 22 กันค่ะ คนวันพุธจริงๆแล้วสัปดาห์นี้นะ คุณเชื่อในเรื่องของการกระทำของคุณไหมคะ วันนี้สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องที่เหมือนคุณจะได้รับข่าวสารนะคะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ถ้าคุณทำงานไม่ว่าจะทำงานจริงๆอยากให้คุณทำงานแบบ2จ็อบนะคะ เพราะว่างานเดิมปัจจุบันของคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงอยู่แล้ว เราควรจะทำอะไรเพิ่มให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ามันอาจจะประสบปัญหามีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บ้างนะคะ แล้วถามว่าคุณจะทำอย่างไรนะ เมื่อมีปัญหาความขัดแย้งนะคะ คุณสามารถมีที่ปรึกษาได้นะ แต่คุณก็จะยังคงมีความเครียดวิตกกังวลได้นะ ไม่ว่าจะที่ปรึกษาเป็นผู้ชายก็สามารถให้คำปรึกษากับคุณได้นะคะ หรือว่าคุณถ้าในเรื่องงานเองเนี่ย คุณก็สามารถปรึกษากับเจ้านายที่เป็นผู้หญิงจะโดดเด่นมากนะคะ แต่จริงๆแล้วพื้นฐานของคุณเองนะคะ พี่บุ๊บอกได้ว่าคุณเองก็จะมีความสามารถในการบริหารจัดการอะไรได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ แต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหม คุณก็เหนื่อยนะคะ แต่มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้นนะ จริงๆสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ คุณรู้สึกว่า มันอยากจะเปลี่ยนอะอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ก็แก้ทางโดยการที่ สัปดาห์นี้สิ้นสัปดาห์คุณอาจจะเดินทางไปเที่ยวอะไรบ้างนะคะ เหมือนเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความรู้สึกของคุณนะ แล้วก็ไม่อย่างนั้น ถ้าคุณทำงานเป็นทหารตำรวจนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับมูลนิธิที่ต้องช่วยเหลือคนนะ ถือว่าสิ้นสัปดาห์จะเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความสุขนะ การงานคุณก็จะดีนะคะ ก็แต่ถ้าไม่ใช่นะ แนะนำให้เดินทางนะ เพื่อหาแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆสำหรับคุณไว้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณจะเซ็งมากๆนะ แบบอยากจะจบสิ้นอะไรบางอย่าง ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณจะเครียดมากขนาดนั้นนะ มันมีความกังวลน่ะแหละ ความกังวล ขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะ